ก็พบกับทีมงานช่างสุพลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาล้างแอร์ที่ร้านอาหารนะครับก็เป็นลูกค้าประจำของทีมงานช่างสุพลมาหลายปีแล้วนะครับก็ที่นี่ก็จะมีแอร์อยู่สิบสองเครื่องนะครับเป็นแอร์สี่ทิศทางสี่เครื่อง แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแอร์ติดผนังนะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับถอดถอดอ่าอะไรออกมาฉีดล้างทรอพลาสตินะครับส่วนตัวแอร์ยังไม่ได้ล้างนะครับ ทั้งสองแล้วก็ผู้ช่วยดีมล้างอยู่ที่ชั้นล่างนะครับตอนนี้เดี๋ยวเสร็จจากชั้นล่างก็จะขึ้นมาล้างที่ข้างบนนะครับติดผนังนะเปิดไว้นะครับล้างล้างเสร็จยังประกอบไมห่หมดนะครับเดี๋ยวเปิดทดสอบการทํางานนะครับ เป็นห้องครัวนะครับช่างเวียกำลังล้างอยู่นะครับล้างเสร็จแล้วไปดูที่ด้านล่างนะครับช่างสองกับผู้ช่วยดีมกำลังล้างแอรสีทิทาง งานล้างแองกลางคืนนะครับก็จะแต่งตัวสบายๆหน่อยนะครับไม่ได้เคยงคัดกดระเบียบอะไรมากมายนะครับในการแต่งตัวเป็นงานกลางคืนนะครับก็อิสระชิวๆนิดนึงนี่ชั้นสองก็ลงน้าํายาฆ่าเชื้โอโรคทำความสะอาดกำจัดกลิ่นไว้นะครับแล้วเดี๋ยวรอสักหนานาทีก็ทําการล้างออกนะครับ